ອ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມ จุดนี้ก็แม่นดอกตองเนาะท่านผู้ชม ดอกสีแดงๆนี่เนาะ ดอกสีแดงๆก็จะแม่นดอกตองเนาะท่านผู้ชม นี่หล่นลายเลยเนาะ แล้วก็นี่ก็จะแม่นต้นมันนะท่านผู้ชม ต้นดอกตองเนาะ อ่า ต้นดอกตองนี่จะมีต้นดอกแล้วก็ตัวกระหอกกินเนาะท่านผู้ชม ตัวกระหอกมันก็จะเลือกต้นกินเนาะท่านผู้ชม ต้นตองนี่มันก็มีลาย ในป่าในห้วยนี่มันก็มีหลายต้นเนาะท่านผู้ชม บางต้นตัวกระหอกก็กิน บางต้นตัวกระหอกก็บ่กินเนาะ อ่า ต้นตัวนี้แต่ก่อน สามสี่ ปีเนาะท่านผู้ชม สามสี่ ปีเราเคยมาเฝ้าเนาะ เราเคยมาเฝ้า เราได้ตัว ตัวกระหอกสองตัวเนาะท่านผู้ชม ต้นตองตัวนี้เนาะ ດຽວນີ້ลื้อน้อยก็ເລີຍຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມລອງມາເຝົ້າອີກເທື່อนึงเนาะ อ่า ลองเฝ้าอีกเทื่อนึงจักมันจะยังมาอยู่บ่เนาะกระหอกเนาะ ส่วนนี้กระหอกก็กินเนาะดอกตองเนาะท่านผู้ชม ตัวกระหอกตัวนกเนาะ แถวนี้มีแต่ป่าไม้ไผ่เนาะท่านผู้ชม ไม้ฮกแห้นเนาะ ซอกเสาะบ่อนนั่งนะท่านผู้ชม ซอกเสาะเบิ่ง บ่อนคาดว่ามันจะผ่านเนาะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ลื้อน้อยก็ขึ้นมาแปลงบ่อนนั่งอยู่ทางเทิงนะท่านผู้ชม ทางเทิงต้น ต้นดอกตองนะท่านผู้ชมนะ ต้นดอกตองอยู่ อยู่นั่นเนาะ ลื้อน้อยขึ้นมานั่ง นั่งซ่องไม้ไผ่นะท่านผู้ชมเก่าซ่องไม้ไผ่ มานั่งเฝ้าคาดว่าตัวกระหอกจะผ่านนะท่านผู้ชม ตัวกระหอกมันมักจะไต่ไม้ไม้หกเนี่ยนะท่านผู้ชม ไต่ไม้หกตามสันเริ่มเนี่ยนะท่านผู้ชม ตามสันเริ่มลงไป ขึ้นไปต้นดอกตองนะท่านผู้ชม มีแต่ป่าไม้ไผ่เท่านี้ ลองนั่งฝ่าเบิ่งนะท่านผู้ชม จักมันจะมีตัวกระหอกผ่านมาหรือบ่เนาะ อ่าท่านผู้ชมมันอย่าลืมนะก็ จะพาท่านผู้ชมมานั่งเฝ้านั่งเฝ้าถ้ายิงตัวกระหอกกินดอกตองนะท่านผู้ชม ดอกดอกตองอยู่ทาง อยู่ทางลุ่มนะท่านผู้ชมดอกตองเนาะ ดอกตองจะมีตัวตัวนกมากินหลายนะท่านผู้ชม ตัวนกเนาะ แต่ตัวกระหอกจะมากินหรือบ่ก็บ่ฮู้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ จะลองนั่งเฝ้าเบิ่งเนาะ อ่าเพราะว่า สองสาม ปีผ่านมาเนี่ยเราเคยมาเฝ้านะท่านผู้ชมเราเคยมาเฝ้าต้นนี้แหละเนาะ เราก็ได้ตัวกระหอกสองตัวนะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เลย จะลองมานั่งเฝ้าอีกเทื่อนึงนะท่านผู้ชม อ่าถ้านั่งเฝ้าเบิ่งจักจะยังมีตัวกระหอกมาหรือบ่เนาะ อ่าต้นดอกต้นนี่ก็มีหลายต้นนะท่านผู้ชม ตัวกระหอกมันก็เลือกเลือกกินนะท่านผู้ชม บางต้นก็กินบางต้นก็บ่กิน อ่าตอนนี้เราเคยมาเฝ้าหลายปีก่อนนะท่านผู้ชมหลายปีก่อนก็เฮามากินเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เลย จะลองมานั่งเฝ้าพกเบิ่งอีกเทื่อนึงนะท่านผู้ชม จังได๋ก็ถ้า ถ้าลุ้นถ้าเฝ้าติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าเรา จะได้ยิงตัวกระหอกหรือบ่ได้ยิงเนาะมื้อนี้เนาะ อ่าตอนนี้ก็จะนั่งเฝ้าก่อนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สี่โมงศูนย์แล้วเนาะ นี่นะท่านผู้ชม ได้แต่คนเนาะท่านผู้ชมนกเขาเขียว คนสะ คนสะสะสะเลยนะท่านผู้ชม มันมาบัง บังไม้หกเนาะท่านผู้ชมบังไม้หกแห่เนาะ เราเห็นแต่ปลายหางแล้วก็กับ ทางหัวมันหน่อยนึงเนาะท่านผู้ชมเรายิงไปก็ถือแต่คนเนาะ อันเรายิงก็ อยู่ไกลเนาะท่านผู้ชม อยู่ไกลแต่มันบัง บังไม้หกเนาะท่านผู้ชมยิงเลยบ่ถึก ถึกแต่คนซะซะ คนสะ มาพร้อมกันสองตัวนะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะท่านผู้ชม มานั่งเฝ้าตัวกระหอกกินดอกตองมันนี่ก็ บ่มาตัวกระหอกจักตัวซั่นเนาะท่านผู้ชม นั่งท่าจนเมื่อยเนาะ นั่งท่าประมาณสองชั่วโมงกว่าก็บ่มากระหอกเนาะท่านผู้ชม เห็นแต่นกเขาเขียวนะท่านผู้ชม นกเขาเขียวมาพร้อมกันสองตัวแล้วก็ ยิงตัวหนึ่งก็บ่ถือจ้ะเนาะท่านผู้ชมนกเขาเขียวเนาะ นกเขาเขียวมาไกลๆนึงก็ยิงบ่ถือ เพราะว่ายิงมันบัง บังไม้หกเลยนะท่านผู้ชม เห็นแต่หน่อยเดียวเนาะยิงก็ เลยได้แต่คนเนาะ อ่ามาซ่องเตือนแล้วเนาะบ่ได้เนาะท่านผู้ชมบ่ได้แม่นหยังเนาะ อากะแนวนี้แหละเนาะท่านผู้ชมการมาโลกะบางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้จังซี่แหละเนาะ อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยไปเลาะเฝ้าบ่อนใหม่เบิ่งดูเนาะ อ่าบ่อนนี้บ่มาตัวก็ฮอกแล้วก็มื้อหน้าก็ไปนั่งเฝ้าบ่อนใหม่เนาะท่านผู้ชม อ่าตอนนี้ลืมนะก็จะกลับกันเด้อเนาะท่านผู้ชม ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้ก็จะกลับเฮือนเนาะ